สวัสดีครับ วันนี้เล่นหลัง แล้วก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ถ่าย ตอนที่ไปฟิตเนสเพราะว่าคนไม่เยอะ แล้วก็ ผมรู้สึกแปลกๆเวลาเอากล้องไปตั้งถ่าย แต่ว่า วันนี้ผมจะ ไปถ่าย อันนี้เป็น pre workout ที่ผมใช้ตอนนี้ ของ Plante ค่อนข้างดี ของฮากุ อันนี้มันมีครีเอทีน ห้าพัน มิลลิกรัม มีคาเฟอีน หนึ่งพัน มิลลิกรัม คาเฟอีนจากชาเขียว แล้วก็เป็นรสสตรอเบอรี่ แต่ว่าผมชอบตรงที่ว่าส่วนใหญ่อะไรก็ตามที่มันเป็นรสสตรอเบอรี่มันจะรสชาติเหี้ย แต่ว่าอันเนี้ย มันรสชาติเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไร นมเย็นปะ นมชมพูอะ มันก็อร่อยดี แล้วก็ครีเอทีนเขาก็ดี คุ้มดี อันละเก้าร้อย อันละเก้าร้อยบาทมั้ง กินได้หนึ่งเดือน ก็คือสามสิบวัน เก้าร้อยบาท คุ้มนะ ได้ทั้ง pre workout ได้ทั้งครีเอทีน ไปกัน ใส่หมวกหรือไม่ใส่หมวกดีวะ ช่วงนี้ผมเพิ่งใส่หมวกเพราะว่าผมมันค่อนข้างยาว แต่แม่งหมวกของโตโยต้า เดี๋ยว ตอนนี้ split ที่ผมเล่นเป็น push pull leg แต่ว่ามันจะไม่เหมือนเดิมกับเมื่อก่อน คือ เนื่องจากว่า ผมเล่น calisthenics เพิ่มขึ้น ก็คือไม่ได้จะแค่ไปเล่น fitness อย่างเดียว ไม่ได้จะเล่นแบบ bodybuilding อย่างเดียว แต่ว่า จะรวม calisthenics เข้าไปด้วย หมายความว่า ไม่จำเป็นต้องเล่นวันละหนึ่งรอบ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเล่น push pull leg วนไปเรื่อยๆ เพราะว่า หนึ่งคือ เราไม่ใช่แบบนักเพาะกาย เราก็ไม่จำเป็นต้องเล่นขา อาทิตย์ละสองรอบยกตัวอย่าง เพราะว่า ถ้าเล่น calisthenics ด้วย แล้วฝึก skills ฝึกอะไร มันก็ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเล่น จนถึง failure หรือว่า เล่นให้หนักมากๆจริงๆ เพราะว่า ถ้าแบบถ้าเราเล่นสมมติว่าผมเล่น push หนักแล้วหัวไหล่ผม มันต้องใช้สองวันเพื่อที่จะ ฟื้นฟูกว่าผมจะไปเล่น หัวไหล่อีกรอบนึง ก็ต้องรออีกสองวันหมายความว่าผมจะไม่ได้เล่น skills planche หรือว่า handstand เพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่คนที่เล่น calisthenics กับ fitness ด้วยกันเขาก็จะเล่น แค่ แบบท่าละสองเซต แล้วก็ไม่ได้เล่นจน แบบ drop set จนแบบไม่ไหวแล้ว เพื่อให้กล้ามมันใหญ่ขึ้นแต่ว่า ทุกครั้งที่ไปก็ต้อง progressive overload ก็คือไม่จำเป็นต้องเล่นสี่เซตไม่จำเป็นต้องเล่นห้าเซตแต่ว่าต้อง progressive overload แล้วก็ ในส่วนของ skill คือยิ่งเล่นเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งดี หมายความว่า ถ้าเราอยากฝึก handstand ยิ่งเราฝึกเยอะ ยิ่งเราแบบขึ้น handstand เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีหมายความว่าไม่จำเป็นต้องวันเว้นสองวัน วันเว้นหนึ่งวัน คือทำทุกวันก็ได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาผมเล่น วันนี้เล่นหลังผมก็จะ เออวันเล่นหลังผมมันก็จะพิเศษกว่าปกตินิดนึง เพราะว่า ผมจะรวม calisthenics กับเล่น weight ในหนึ่ง session เมื่อเช้าผมเล่น front lever ไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ ตอนบ่าย ผมก็จะเริ่มจาก muscle up สองเซต จากนั้นก็เป็น cable row หนึ่งเซต น่ะจบแล้ว ท่าหลัง เออ ไม่ muscle up สองเซตเล่นแบบ pull up อีกสองเซต จากนั้นค่อย cable row แล้วก็ ผมจะเล่น bicep มี preacher curl สองเซต กับ hammer curl สองเซต ไม่เล่นหัวไหล่ด้านหลังเพราะว่า ไม่จำเป็น แล้วก็มันมันอยู่ใน cable row มันก็โดนหัวไหล่ด้านหลังอยู่แล้ว แล้วก็อีกอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเพิ่งเรียนมาก็คือ front lever คือท่าที่มันแบบแบบเนี้ย อยู่บนบาร์ท่า front lever มันต้องใช้ lat ก็คือมันเป็นท่าในตระกูลหลัง one pull day เพราะฉะนั้น วิธีซ้อม front lever ที่ถูกต้องก็คือ มันต้องเรียก lat prayer ท่าที่มันแบบอันนี้ เพราะฉะนั้นผมจะเพิ่ม lat prayer เข้าไปสองเซต ท้าย สุดเพื่อให้ผม front lever ได้เร็วขึ้น ไปฟิตเนสกัน
โอ้สี่สิบ